ข่าวด่วน ขอเชิญพี่น้องประชาชน ร่วมเฝ้ารับเสด็จ เจ้าฟ้าทีปังกรเสด็จแทนพระองค์ ถวายผ้าพระกฐิน วัดสุวรรณดาราราม ราชวรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลยราชกุมาร เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน พุทธศักราช 2564 ณ วัดสุวรรณดารารามราชวรวิหาร วัดสุวรรณดารารามราชวรวิหาร อยู่ในเขตพระนครด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะเมือง เป็นวัดที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่สนใจมาดูภาพจิตรกรรมที่ฝาผนังในวิหาร ซึ่งเป็นภาพเขียนสีน้ำมันฝีมือของมหาเสวตรีพระยาอนุศาสตร์จิต เป็นภาพเรื่องพระราชพงศาวดารสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เป็นภาพเขียนที่มีความเหมือนจริง มีใบหน้าร่างกายกล้ามเนื้อและสัดส่วนต่างๆตามสรีระของบุคคลจริง อันมีอิทธิพลมาจากตะวันตก และได้นำมาประยุกต์ใช้ในจิตรกรรมไทย ซึ่งเชื่อว่าเป็นจิตรกรรมสีน้ำมันบนฝาผนังปูนแห่งแรกในเมืองไทย ประวัติ วัดสุวรรณดารารามตั้งอยู่ภายในกำแพงกรุงศรีอยุธยาทางทิศใต้ ริมป้อมเพชรตำบลหอรัตนชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา บิดาของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้สร้างวัดทองขึ้นใกล้กับบริเวณนิวาสถานเดิมต่อมาเมื่อพุทธศักราช 2310 พม่าได้ยกกองทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาแตก วัดทองก็ถูกพม่าทำลายกลายเป็นวัดร้างมานานถึง 18 ปี ครั้งในพุทธศักราช 2325 เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงปราบดาภิเษกและสร้างกรุงเทพมหานครเป็นราชธานีแล้ว ต่อมาในพุทธศักราช 2328 ได้ทรงโปรดเกล้าให้ปฏิสังขรณ์วัดทองที่ถูกทิ้งร้างมาตั้งแต่กรุงแตกใหม่ทั้งอาราม ในการปฏิสังขรณ์และการก่อสร้างครั้งนี้ กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ พระอนุชาได้ทรงร่วมปฏิสังขรณ์และก่อสร้างพระอุโบสถ พระเจดีย์ และหมู่กุฏิทั้งหมดด้วย เมื่อการบูรณะปฏิสังขรณ์แล้วเสร็จพระองค์ได้พระราชทานนามใหม่ตามชื่อของพระราชบิดาทองดี และพระราชมารดาดาวเรืองว่า วัดสุวรรณดาราราม เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จสวรรคต พระมหากษัตริย์รัชกาลต่อมาแห่งราชวงศ์จักรี ได้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดนี้ต่อมาเป็นลำดับ มีการก่อสร้างพระวิหารเจดีย์ กำแพงแก้ว และปู ชนียสถานอื่นๆภายในพระอารามแห่งนี้ นับได้ว่าวัดสุวรรณดารารามเป็นพระอารามแห่งราชวงศ์จักรีโดยแท้ และเป็นวัดที่สวยงามมีสง่าน่าชมยิ่งนัก จุดน่าสนใจพระอุโบสถที่สร้างขึ้นใหม่นี้ สิ่งที่สวยงามสะดุดตาก็คือ หลังคาพระอุโบสถประดับช่อฟ้าใบละกาหางหงส์หน้าบันทำด้วยไม้สัก แกะสลักลายกนกเป็นรูปนารายณ์ทรงครุฑปิดทองประดับกระจกตลอด เฉพาะคันทวยที่ประดับรับเชิงชายคาพระอุโบสถทุกตัว ได้แกะสลักเป็น ลายนกพันรอบทวย ลวดลายอ่อนช้อยงดงามยิ่งนัก รูปทรงพระอุโบสถภายนอกเป็นรูปทรงเรือสำเภาซึ่งนับเป็นศิลปะสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น ที่ยังเหลือไว้ให้ได้ศึกษาภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระประธาน ซึ่งจะลองขยายส่วนจากพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระแก้วมรกต วัดพระศรีรัตนศาสดารามรูปทรงงดงาม ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปูนปั้น ปิดทองปางมารวิชัย ขัดสมาธิราบเหนือพระรัตนบัลลังก์ที่ประดับกระจกสีด้านซ้ายและขวาเป็นที่ประดิษฐานนพดลมหาเศวตฉัตรเพดานพระอุโบสถเป็นไม้จำหลักลายดวงดาราบนพื้นสีแดง ลงรักปิดทองประดับกระจกตรงกลางเป็นดาวประธาน ล้อมรอบด้วยดาวบริวาร 12 ดวงภายในกรอบย่อมุมไม้ 12 วิหารมีลักษณะเป็นอาคารเครื่องก่อด้านหลังมีเจดีย์ใหญ่ โครงสร้างพระวิหารเหมือนกับอุโบสถ แต่ไม่มีคันถวยและหน้าบันเป็นรูปช้างเอราวัณยืนแท่น ทูลแว่นฟ้า บนพานมีฉัตร5ชั้น ภายในพระวิหารประดิษฐานพระพุทธรูป โลหะลงรักปิดทอง มีเรือนแก้วแบบเรือนแก้วพระพุทธชินราช แต่เป็นจำหลักเขียนสีปิดทองสิ่งสำคัญภายในวัด ซึ่งถือว่ามีคุณค่าควรแก่การดูแลรักษาไว้เป็นอย่างดี นั่นก็คือภาพจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถและพระวิหาร โดยเฉพาะภาพจิตรกรรมในพระอุโบสถ ซึ่งมีอายุกว่า 200 ปี โดยได้รับความอุปถัมภ์จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตอนต้นรัตนโกสินทร์ ซึ่งเขียนเรื่องพุทธประวัติไตรภูมิทศชาติชาดก การลำดับภาพคือฝาผนังด้านข้างแบ่งเป็น2ส่วน คือส่วนบนเหนือขอบหน้าต่าง เขียนภาพเทพชุมนุม2ชั้นชั้นละ16 องค์ ชั้นบนเป็นรูปเทพ ชั้นล่างเป็นรูปเทพและยักษ์ ซึ่งเทพชั้นนี้ถือเป็นเทพ ชั้นต่ำสุดเทพทุกพระองค์พนมมือหันหน้าไปทางองค์พระประธานภาพส่วนล่าง ที่ห้องภาพระหว่างช่องหน้าต่าง เป็นภาพเรื่องทศชาติชาดก ส่วนฝาผนังด้านหน้าเป็นภาพพุทธประวัติตอนมารวิชัยมีขนาดใหญ่เต็มผนัง ดังนั้นในโอกาสมหามงคลเช่นนี้ ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านร่วมรับเสด็จ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติเสด็จแทนพระองค์ถวายผ้า พระกฐินในวันเสาร์ที่ 6 พฤศจิกายน 2564 โดยพร้อมเพรียงกัน และขอให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 โดยเคร่งครัด